วันนี้จะพาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับที่อยู่ในเขตของตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับเหมาะสำหรับใครที่อยากได้บ้านในเขตของชนบทนะครับซึ่งบ้านหลังเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดครับ3ไร่กับอีก82 ตารางวาครับแล้วก็ในเรื่องของวิวทิวทัศน์หรือว่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมบริเวณเขตนี้นะครับเราสามารถที่จะมองเห็นวิวเทือกเขาตะนาวศรีได้เลยนะครับถือว่าบรรยากาศเนี่ยก็ดีจริงๆนะครับและบริเวณแถวนี้นะครับด้วยระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยอยู่มากกว่า100 เมตรนะครับอยู่ที่147 เมตรทำให้บรรยากาศโซนนี้ครับพอถึงเวลาช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศก็จะดูแบบเย็นสบายมากนะครับแล้วก็ในเขตละแวกเขตนี้นะครับจะเป็นชุมชนของชาวบ้านคานะครับในบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะมีลำห้วยนะครับซึ่งเป็นลำห้วยท่าเคยอากาศแถวเนี้ยเราจะได้ อิทธิพลจากริมน้ำท่าเคยเข้ามาด้วยนะครับก็จะทำให้บริเวณเขตเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยแทบจะตลอดทั้งปีเลยทีเดียวถือว่าดีนะครับหน้าบ้านเราติดกับถนนลาดยางนะครับบริเวณเขตนี้ก็จะมีพวกร้านค้ามีรีสอร์ทนะครับที่อยู่ใกล้กับของเรานะครับกับที่ดินผืนนี้เลยนะครับเนื้อที่3ไร่82 ตารางวาครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมครับซึ่งในนี้ครับจะมีบ้านเดี่ยวนะครับซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนี่ยที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง200 ตารางเมตรเลยทีเดียวถือว่ากว้างมากนะครับบ้านพร้อมที่ดินผืนนี้นะครับจะมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย3ไร่82 ตารางวาตัวแปลงที่ดินนะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแล้วก็รูปแปลงเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในส่วนของด้านหน้าจะติดกับถนนลาดยางครับแล้วก็จะมีส่วนของผังบ้านที่จะอยู่โซนด้านหน้าครับส่วนโซนด้านกลางไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยจะเป็นพื้นที่ว่างโล่งเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับที่เขาขุดเอาไว้สำหรับการเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้เพื่อการเกษตรครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยผมชอบในส่วนเรื่องของภายในนะครับซึ่งบ้านหลังเนี่ยด้วยเนื้อที่ของเขาอ่ะพื้นที่ใช้สอยถึง200 ตารางเมตรนะครับก็จะมีในส่วนของห้องโถงเนี่ยที่เขาให้มาแบบว่าเต็มพื้นที่นะครับในส่วนนี้นะครับที่เราเห็นเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นณปัจจุบันนะครับมีทั้งทีวีแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่อยู่ในนี้นะครับอันเนี้ยเขายกให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าลูกค้าแค่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับในสิ่งที่เห็นนี้นะครับแล้วก็ห้องนอนห้องแรกจะอยู่ทางด้านโซนด้านหน้าบ้านนะครับห้องนอนห้องแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไซส์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับพื้นที่ใช้สอยภายในห้องเนี่ยจะอยู่ที่22 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ในห้องเนี่ยครับเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับทั้งเตียงนอนต่างๆนะครับอันนี้ยกให้กับลูกค้าหมดเลยนะครับในห้องนี้เขาก็จะมีแอร์ให้อีก1ตัวนะครับว้าวถือว่าดีมากๆและห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องที่มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับภายในห้องน้ำเขาจะแยกเป็นสำหรับโซนพื้นเปียกกับพื้นแห้งเอาไว้ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้นะครับเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ 6 ตารางเมตรถือว่าเป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่ที่เหมาะกับตัวห้องนอนมากๆเลยนะครับภายในห้องน้ำก็จะมีเดินระบบพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูในห้องถัดไปครับเดินตามมาเลยครับ และสำหรับพื้นที่ห้องที่2นะครับจะเป็นตัวที่เชื่อมกับห้องโถงช่วงบริเวณกลางนะครับภายในห้องเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ 16 ตารางเมตรครึ่งครับ แล้วก็ในห้องนี้ครับก็จะมีเตียงนอนอยู่2เตียงนะครับซึ่งเหมาะสำหรับใครที่อยากนอนเตียงเดี่ยวแบบแยกกันนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับการทำงานนะครับ เรื่องของหน้าต่างเนี่ยเขาจะมีผ้าม่านปิดบังแสงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในห้องนี้ครับก็จะมีแอร์ให้อีก1ตัวนะครับที่แถมให้กับลูกค้าไปด้วยครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็จะมีแอร์อยู่แล้วพร้อมใช้เสร็จสรรพเรียบร้อยลูกค้าแทบจะไม่ต้องเอาอะไรมาเพิ่มเลยครับในส่วนของห้องที่3ครับห้องที่3ขนาดไซส์เท่ากันเลยแต่ละห้องเนี่ยผมถือว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยห้องนอนปกติแล้วจะเป็นห้องนอนลักษณะแบบว่ากึ่งเล็กนิดนึงใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยคือนอกจากเป็นห้องนอนนะครับยังลักษณะคล้ายๆกับรีสอร์ทด้วยเพราะว่าพื้นที่มันใช้สอยเยอะมากเลยนะครับในห้องนี้ เตียงแล้วก็พื้นที่โต๊ะทำงานซึ่งอันเนี้ยจะเป็นลักษณะของโต๊ะของเก่านะครับอันนี้ก็ถือว่าดีอันนี้เขาก็ยกให้นะครับไม่ได้หวงแล้วก็เรื่องของแอร์นะครับในห้องนี้มีให้อีกหนึ่งตัวเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีพัดลมไอน้ำซึ่งพัดลมไอน้ำเนี่ยครับก็จะมีในทุกๆห้องอยู่ด้วยนะครับอันนี้ยกให้กับลูกค้าไปเลยนะครับผมถือว่าเป็นข้อดีมากว้าวแล้วก็ถัดมานะครับส่วนถัดไปนะครับจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับต้องบอกว่าห้องน้ำห้องนี้ครับเป็นห้องที่กว้างมากครับห้องเนี่ยมีความใหญ่อยู่ที่8ตารางเมตรนะครับซึ่งในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของอันนี้เป็น บริเวณที่เราทำธุระหนักนะครับผมและในส่วนของด้านข้างเขาจะแบ่งสัดส่วนนะครับโดยที่มีมูลี่นะครับปิดเอาไว้ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่อาบน้ำครับแล้วก็พื้นที่อาบน้ำเนี่ยถือว่ากว้างนะถ้าเกิดว่าใครครับที่อยากจะได้อ่างจากุชี่นะครับเอามาวางตั้งในนี้ครับก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้เลยนะครับ8ตารางเมตรเนี่ยถือว่าไม่เล็กเลยนะครับและในห้องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพวก shower หรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเขาก็มีให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับว้าวถือว่าในบ้านหลังเนี่ยมาแบบภายในแต่ละอย่างเนี่ยไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็บริเวณในส่วนของในห้องเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สำหรับการชงกาแฟนะครับแล้วก็มีตู้เย็นไว้สำหรับการเก็บถนอมอาหารนะครับของพวกเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่ายังเป็นของใหม่อยู่เลยนะครับอันเนี้ยแถมให้กับลูกค้าไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งห้องนะครับซึ่งห้องนี้ครับจะเป็นห้องครัวที่อยู่ด้านท้ายห้องครัวห้องนี้นะครับจะเป็นลักษณะของห้องครัวลักษณะแบบปิดนะครับผมแล้วก็ในลักษณะของการทำห้องครัวแบบปิดเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างนะครับที่เอาไว้สำหรับการระบายกลิ่นนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในเรื่องของในส่วนที่ทำครัวนี้นะครับเขาจะมีตัวคูดดูดควันนะครับไว้เวลาที่เราทำกับข้าวนะครับแล้วก็ดูดกลิ่นเนี่ยออกไปข้างนอกในเรื่องของการจัดการบริเวณในส่วนของโซนครัวเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวซิงค์นะครับบริเวณของพื้นที่ทำครัวเนี่ยก็จะเป็นซิงค์ลักษณะของก่ออิฐก่อปูนขึ้นมานะครับก็ถือว่าการใช้สอยเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับในส่วนนี้เขาก็จะมีพวกตู้เก็บกับข้าวมานะครับแล้วก็ยังคงเป็นแบบพื้นที่ซักล้างนะครับซึ่งจะมีเครื่องซักผ้าที่ตั้งเอาไว้อยู่ในโซนของด้านหลังนะครับเขาจะมีระบบที่ต่อไฟเอาไว้ให้แล้วก็จะมีตัวทิ้งน้ำนะครับที่จากเครื่องซักผ้าออกไปสู่ภายนอกในเรื่องของระบบการจัดการในบ้านหลังนี้นะครับเขาเตรียมการเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเป็นอย่างมากเลยครับและสำหรับภายในบ้านหลังนี้นะครับของแถมที่เห็นเยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์นะครับก็จะมีอยู่3ตัวมีพัดลมไอน้ำนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีทีวีมีโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็ชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่ที่อยู่ภายในบ้านแล้วนะครับในเรื่องของระบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับในบ้านหลังเนี้ยเขาก็จะมีอินเทอร์เน็ตที่เดินเข้ามาไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อพ่วงไปด้วยกับกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งจะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยถึง12 ตัวด้วยกันครับถือว่ามากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องพลังงานบ้านหลังนี้ครับเขาจะมีพลังงานแบบ2ระบบนะครับพลังงานไฟฟ้าที่ได้จากการไฟฟ้านะครับไว้ใช้สำหรับภายในตัวบ้านนะครับแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่ใช้ทั้งภายนอกและภายในตอนนี้ภายนอกเนี่ยเดินระบบเอาไว้เต็มรูปแบบเลยตอนกลางคืนจะสว่างไสวทั่วทั้งไร่เลยนะครับแต่ส่วนในเรื่องของระบบภายในครับเขาเตรียมการเอาไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ต่อสายแค่นั้นเองเนื่องจากตัวเจ้าของเองเนี่ยเกิดป่วยกระทันหันนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าบ้านหลังเนี่ยเขาคงจะไม่ได้เข้ามาดูแลแล้วก็เลยอยากจะบอกขายนะครับเผื่อใครที่สนใจสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ และในเรื่องของระบบน้ำของบ้านหลังนี้นะครับเขาก็จะแบ่งเอาไว้สำหรับด้านซ้ายและด้านขวานะครับในส่วนของทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบน้ำที่ใช้ภายในบ้านซึ่งเขาจะมีตัวถังกรองเรซินนะครับกับปั๊มน้ำและแทงน้ำสำรองไว้ที่ในส่วนนี้นะครับแล้วจุดเชื่อมต่อบริเวณรอบๆบ้านครับก็จะเป็นตัวคอนกรีตนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะเดินได้ตลอดเวลานะครับ ทั้งในหน้าแล้งแล้วก็ในหน้าฝนนะครับ และในส่วนของอีกด้านหนึ่งครับ ก็จะเป็นน้ำที่ไว้ใช้สำหรับบริเวณนอกบ้านนะครับ ซึ่งเขาจะต่อกับตัวตุ่มเอาไว้ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของระบบน้ำหยดที่เขาใช้กับต้นไม้ด้วยนะครับ ทางด้านฝั่งนี้เขาก็จะมีปั๊มเอาไว้ให้ถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะครับ เพื่อให้ระบบเนี่ยมันสามารถเดิน smooth ได้ในบริเวณส่วนของพื้นที่รอบนอกของตัวบ้านนะครับ แล้วก็หากเราเดินตาม ลานพื้นคอนกรีตที่อยู่ตัวรอบบ้านมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาถึงในส่วนของโซนบริเวณด้านหลัง ซึ่งด้านหลังครับก็จะมีพื้นที่โรงเรือนนะครับ ที่เขาทำเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกต่างหากนะครับ ในส่วนของโรงเรือนนี้นะครับ อันนี้เขาจะสร้างแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นโครงเหล็กขึ้นไปแล้วก็เป็นเมทัลชีทครับ ก็จะมีส่วนของพื้นที่ใช้สอยที่ไว้สำหรับการทำงานอดิเรกนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ เราสามารถที่จะเก็บปุ๋ยก็ได้ หรือว่าเก็บพืชผลการผลิตทางการเกษตรนะครับ แล้วก็เอาเข้ามาแพ็คบรรจุในนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ห้องข้างๆกัน ในนี้ก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของอีก1ห้องนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องขออนุญาตว่าวันนี้เราไม่มีกุญแจที่จะเปิดเข้าไปในห้องเก็บของ แต่พื้นที่ภายในเนี่ยถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จะอยู่ราวประมาณ 40 ตารางเมตรนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่เขาจัดระบบเอาไว้สำหรับการเป็นสัดและเป็นส่วนแล้วนะครับ อันนี้คือส่วนของตัวบ้านหรือว่าส่วนของบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของบริเวณด้านช่วงกลางกับช่วงท้ายกันนะครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยครับพอดีว่าพี่เขาอะครับเขาไม่สบายพอดีเลย ก็เลยเหมือนกับว่าจากแผนที่วางไว้ครับว่าจะทำสวนต่ออย่างเงี้ยครับ ก็เลยยังไม่ได้มาเปิดทำสวนนะครับ ส่วนที่ติดกับตัวบ้านเลยเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวางแผนนะครับ อยากจะปลูกเป็นพวกไม้ผลนะครับ ส่วนเนี่ยผมถือว่าดีเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน ในส่วนที่ใกล้บ้านเนี่ยก็คงจะต้องเป็นพวกไม้ผล หรือว่าเป็นพวกพืชผักทางการเกษตรนะครับ อันเนี้ยอย่างเช่นพวก ผักพืชผักสวนครัว หรือว่าพวกพืชสมุนไพรนะครับ อยู่ปลูกสวนเนี่ยถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของถัดมาจะเป็นบ่อน้ำนะครับ ซึ่งบ่อน้ำเนี่ยทางด้านเจ้าของเนี่ยเขาจะขุดเอาไว้อยู่ลูกหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาก็จะขุดเป็นรูปลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะตั้งแต่ช่วงบริเวณช่วงกลางไปจนถึงช่วงท้ายนะครับ ซึ่งตัวบ่อน้ำเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ราวประมาณสัก 4 เมตรได้นะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยก็อยู่ราวประมาณสัก 100 เมตรนะครับ อันนี้เขาก็จะเก็บน้ำเอาไว้ในช่วงของหน้าฝนนะครับ แต่สมมุติว่าพอถึงหน้าแล้งเนี่ยมันไม่มีฝนตก หากใครที่ต้องการอยากจะได้น้ำเพิ่มนะครับ ก็แนะนำว่าเราสามารถที่จะเจาะบาดาลนะครับ แล้วก็น้ำขึ้นมาพักในบ่อนี้ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากบริเวณเขตโซนนี้ครับเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับ ก็เลยทำให้ปริมาณน้ำที่เก็บได้ในช่วงของหน้าฝนเนี่ยเพียงพอต่อช่วงฤดูหนาว แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ยใช้น้ำปริมาณเยอะเนี่ยก็แนะนำว่าเจาะเพิ่มไปเลยจะดีกว่านะครับสำหรับการเจาะบาดาลเอาขึ้นมาใช้ และทางอีกด้านหนึ่งของบ่อน้ำนะครับที่ติดกันก็จะเป็นพื้นดินนะครับที่มีลักษณะของความเป็นเนินนะครับเนื่องจากว่าแปลงเนี่ยครับเป็นลักษณะของเนินที่สูงกว่าเส้นถนนลาดยางด้านหน้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคนที่จะมาทำพืชไร่พืชสวนด้านหลังเนี่ยก็ควรที่จะต้องใช้น้ำทางการเกษตรจากบ่อน้ำเมื่อลูกเมื่อกี้นะครับหรือว่าการเจาะบาดาลขึ้นมาเราก็มาพักน้ำเอาไว้นะครับในส่วนของบริเวณด้านท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยเราเหมาะสำหรับการที่จะปลูกพวกไม้เศรษฐกิจนะครับหรือว่าพวกไม้ยืนต้นนะครับเพราะว่าบริเวณส่วนเนี่ยจะอยู่ทางด้านบริเวณด้านหลังบ้านใช่ไหมครับเราก็เลือกปลูกพวกพืชผลทางการเกษตรนะครับหรือว่าพืชผักสวนครัวเอาไว้ใกล้บ้านนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเวลาที่เรามองย้อนกลับไปทางด้านบริเวณหน้าบ้านนะครับเราจะสามารถมองเห็นเทือกเขาตะนาวศรีได้แต่ว่าวันนี้ครับด้วยสภาพอากาศที่เริ่มเย็นลงแล้วนะครับไอน้ำในของ ไอปริมาณไอน้ำของในอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยจะทำให้เห็นแค่เงาของภูเขาแค่นั้นนะครับแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ดีครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมีบ้านนะครับที่อยู่ในเขตของชนบทนะครับอยากจะอยู่แถวๆโซนบ้านคาสวนผึ้งนะครับเพื่ออากาศช่วงเวลาเย็นๆที่เนี่ยจะเป็นเขตโซนที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สูงแปลงนี้ยังไม่เคยมีประวัติในเรื่องของน้ำท่วมด้วยและที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้นะครับบนพื้นที่3ไร่กับ82ตารางวาครับราคาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะทั้งหมดนี้นะครับของแถมมากมายที่อยู่ภายในบ้านราคาเพียงแค่ 2,500,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ตอบโจทย์หากใครที่สนใจพื้นที่บ้านหลังนี้นะครับอยากจะให้ลองนัดเข้ามาชมดูนะครับเรื่องของการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในเขตของกรุงเทพนะครับเดินทางมาจนถึงที่ดินแปลงนี้ ผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะทาง 145 กิโลเมตรนะครับและในเรื่องของตลาดนะครับหาของกินของใช้ตลาดใหญ่ที่นี่จะเป็นตลาดชัดปาหวายนะครับตลาดชัดปาหวายแล้วก็โรงพยาบาลสวนผึ้งนะครับระยะทางอยู่ห่างจากเราเนี่ยก็อยู่ที่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ขับรถมาตามเส้นทางของถนนเส้น 3,313 นะครับเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับระยะทางเนี่ยเพียงแค่2กิโลครึ่งเท่านั้นถือว่าใกล้มากแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ ตลาดใกล้บ้านหรือว่าร้านค้าที่เขาขายกับข้าวนะครับในนี้ก็จะมีเขตร้านค้าของหมู่บ้านอยู่แล้วซึ่งในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับเรื่องของเลขที่บ้านนะครับนี่เลยครับ 33/4 นะครับผมเผื่อใครที่อยากจะดูในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับบ้านเลขที่เท่านี้เลยนะครับผมแล้วก็คนที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะลองนัดเข้ามาดูบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับ3ไร่กับอีก82ตารางวาราคาเพียงแค่ 2,500,000 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับ location ทำเล แล้วก็ภายในบ้านในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็ความใหญ่ของตัวบ้าน ผมว่าราคาถือว่าคุ้มนะ คนที่สนใจให้แจ้งนัดล่วงหน้าสัก 1 วันนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาชมกันครับ ส่วนวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พระเยอะแยะหมดแล้วลูกศิษย์ถอนหุ้นหนึ่ง